สวัสดีครับ ผมณัฐยศสุริยะศิลป์นะครับ ซี อี โอ บริษัท ktndevelop นะครับ บริษัทผมรับออกแบบดูแลโปรเว็บไซต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดหัวข้อนะครับที่เจาะลึกเลยนะครับ นั่นคือหัวข้อของ Google Analytics ครับ ประโยชน์ที่ได้จากมัน สาม อย่างนะครับ สาม อย่างนี้นะครับผมบอกว่าอันดับแรกที่คุณจะได้นะครับคือการรู้นะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีต่อเว็บไซต์คุณ เดี๋ยวนะ พฤติกรรมผู้บริโภคมันเป็นดักจับตอนไหนคำตอบคือทุกครั้งที่คนเข้าเว็บไซต์คุณนะครับ มันจะคอยบอกเลยนะครับว่าคนนี้เข้ามานะครับในเวลาไหน เช้าสายบ่ายเย็นนะครับ เข้ามาตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามเอาพฤติกรรมเหล่านี้ไปทำอะไรครับ เอาไปทำในการทำโฆษณาในการยิง ad บน Google บน Facebook มันช่วยคุณได้แน่นอน แต่มันเริ่มจาก Analytics นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับผมชอบมากนะครับ มันจะมีอันนึงนะครับ มันจะคอยดู track พฤติกรรมนะครับที่มาจากเว็บไซต์ครับว่าถ้าเกิดคนเข้าเว็บไซต์หน้า home แล้วไปหน้าไหนต่อแล้วออกที่หน้าไหนน่าสนใจไหมบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณรู้ว่าคนเข้าหน้า home แล้วไปหน้าผลิตภัณฑ์ที่เป็น iPhone แปลว่าคนสนใจ iPhone มากกว่า iPad งั้นแปลว่าถ้าคุณจะขายหรือผลิตอะไรได้มากกว่า ก็ควรจะขายเคส iPhone เพราะคนสนใจ iPhone มากกว่า นี่คือตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างที่คุณควรจะต้องรู้นะครับเกี่ยวกับ Google Analytics หนึ่ง คือวิเคราะห์พฤติกรรม สอง นะครับเจาะลึกลงไปในเรื่องของสื่อครับ เจ้า Analytics เนี่ยมันแสบมากเลยนะ พอเราติดเป็นหน้าเว็บไซต์ปุ๊บ มันจะบอกเลยนะครับว่าคนเนี่ยเข้าผ่าน Facebook เข้าผ่านลิงก์ที่เป็นแบนเนอร์ เข้าผ่านลิงก์ที่เป็นโฆษณาบน Google และเข้าผ่าน Search เท่าไหร่ งั้นผมมีโจทย์ง่ายๆนะวันนี้เรามาคุยกันนะครับ ผมมีเงินให้คุณ หนึ่งแสน บาท คุณจะโฆษณาอะไรดีครับ Facebook Google Line หรือทำคอนเทนต์ SEO เอาอะไรดีครับ คำตอบดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่บอกเลยครับ มันบอกแน่นอนครับว่าถ้าคุณมีเงิน หนึ่งแสน บาท แล้วคุณดูเปอร์เซ็นต์ที่คน search เข้ามา ถ้าคุณลงเงิน ห้าหมื่น บาทไปกับ Facebook สุดท้ายการทำโฆษณาเกิดการทักแชท Facebook ออกว่าไป แต่ถ้าเกิดคุณเลือกแคมเปญที่มีการคลิกเข้าเว็บไซต์ ตัวนี้ต้องสูงขึ้นล้อตามเงิน ห้าหมื่น เกิดคนคลิกเท่าไหร่ มันต้องตอบคุณแล้วล่ะ งั้นตัวนี้นะครับวัดพฤติกรรมได้อย่างแน่นอน และสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่าในเพจแต่ละเพจ คือมันจะบอกเลยว่าเพจนั้นๆเนี่ยมีคนสนใจอะไรบ้าง และเปอร์เซ็นต์ที่เขาอยู่แล้วอยู่นานไหมและออกเท่าไหร่ เหล่านี้คือตัวเลข stat ที่สำคัญมาก เพราะมันช่วยให้คุณทำไมครับ วิเคราะห์ว่าสิ่งที่คุณออกแบบมันดีไหม ตัวเลขที่ผมแนะนำให้ดูใน Analytics นะครับ ก็คืออย่างเช่นคำที่เรียกว่า bounce rate ครับ bounce rate คือเปอร์เซ็นต์ที่คนเข้ามาแล้วออกเลย ถ้ามันสูงแปลว่าไม่ดี แน่นอนครับ ยังต้องดูตัวเลขอื่นอย่างเช่น user นะครับ ปริมาณคนเข้า หรือจำนวนเพจต่อ session ที่มีการเปิดนะครับ และที่สำคัญครับ ดูเรื่องของระยะเวลาที่มีการเปิดว่าเปิดนานไหม สิ่งเหล่านี้ Google ใช้เป็นปัจจัยในการพิจารณาว่าเว็บของคุณนะครับคนอยู่ติดหน้าหนึ่ง Google ไหมนำตัวนี้ไปใช้นะครับในการวิเคราะห์นะครับรับประกันว่าตัวนี้จะช่วยให้คุณติดหน้าหนึ่ง Google แน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดคุณกำลังหาบริษัทนะครับที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการดูแลเว็บไซต์นะครับก็ติดต่อเราได้ครับเพราะเรื่องเว็บไซต์เป็นเรื่องของเราครับ ktndevelop ครับให้เราเติบโตไปกับบริษัทคุณครับขอบคุณครับ